สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สุคนครับมื้อนี้พบพ้อกับผมคือเก่าครูวัฒน์สอนดีดพิณครับพี่น้องครับนะครับเนาะมีหยังมาฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้วิธีการ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นทักข้อความมาว่าอาจารย์ครับอาจารย์อยาก เล่นท่อนจบแล้วก็ ลูกส่งพร้อมนะครับท่อนจบแล้วก็ขึ้นลูกส่งมื้อนี้มีมาฝากครับพี่น้องอ่ะลองเบิ่งนะครับส่วนท่อนจบที่เฮานิยมเล่นกันนะครับเนาะมันก็สิเป็น แบบนี้นะครับ อันนี้คือท่อนจบที่เฮานิยมกันโน้ตก็สิเป็น มีมีมีซอนมีเลโดทีลา ซอนลาโด มี ซอนลา แบบทันบ่ครับมีมีมีซอนมีเลโดทีลาซอนลาโด มีซอนลาอันนี้ท่อนจบที่นิยมบัดนี้ลูกส่งล่ะนะครับลูกส่งสิขึ้นไป เห็นไหมครับลูกส่งโดลาซอนมีโดมีเลโดลาซอน ลา หรือเขาสิเล่นซอนตัวนี้ลาตัวสาย3ก็ได้ นะครับ โดลาซอนมีโดมีเลโดลาซอนลา นะครับเอาซาซาเบิ่ง ท่อนจบต่อลูกส่ง มีมีมีซอนมีเลโดทีลาซอนลาโดมี ซอน ลาส่งโดลาซอนมีโดมีเลโดลาซอนลาเห็นบ่นะครับมันจะมีลูกส่งเด้ถ้าสมมติเล่นเร็วๆบ่เล่นเอากลางๆก็ได้จะฟ้าวเร็ว นะครับเนี่ยให้เขาฝึกต่อให้มันต่อเนื่องแล้วมันสิม่วนเวลาเขาไปเล่นเร็วๆนะ เห็นบ่ มันก็สิต่อลายไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ลองเอาไปปรับใส่เบิ่งเด้อครับเด้อนะครับ ฝากพี่ต่อน้องครับ สำหรับเทคนิคการเล่นพิณดีๆ มื้อนี้นะครับ ผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์ ผู้ใดบ่มัก <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ใดอยากได้พิณงามๆ นะครับ หรือว่าอยากได้เอฟเฟกต์ยาวพิณ APW นะครับเนาะ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ บ้านเขียวของเฮาครับนะครับ หรือว่าเบอร์โทรก็ได้ 0879322717 นะครับ 0879322717 แล้วพบพ้อกันครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ